ดวงคนราศีสิงห์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์มีผลกระทบดังนี้ ดาวพุธ ยี่สิบสาม มกราคม สิบห้า กุมภาพันธ์ เรือนอริอาจมีปัญหาในการสื่อสารกับศัตรูคู่แข่งหรือผู้ที่ไม่หวังดีควรระมัดระวังคำพูดและการตัดสินใจ สอง มีนาคม เก้า มีนาคม เรือนสุภะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานการศึกษาหรือโครงการต่างๆ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ สิบ มีนาคม ยี่สิบแปด มีนาคม เรือนสุภะอาจเกิดความล่าช้าหรือความสับสนในเรื่องความก้าวหน้าควรทบทวนเป้าหมายและแผนงาน ยี่สิบเก้า มีนาคม สี่ เมษายน เรือนกรรมความมุ่งมั่นในการทำงานสูงมีโอกาสแสดงความสามารถและสร้างผลงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายใหม่ๆในหน้าที่การงาน สามสิบ เมษายน ห้า มิถุนายน เรือนลาภะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีมีโชคลาภหรือได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้าง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ห้า กรกฎาคม เรือนวินาศควรระมัดระวังเรื่องความลับปัญหาที่ซ่อนเร้นการถูกใส่ร้ายหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดอาจต้องเผชิญกับความเครียด หก กรกฎาคม ยี่สิบห้า กรกฎาคม เรือนวินาศอาจเกิดความสับสนความไม่ชัดเจนในเรื่องลับๆหรือปัญหาที่ซ่อนเร้นควรทบทวนและหาทางแก้ไขอย่างระมัดระวัง ยี่สิบหก กรกฎาคม หนึ่ง สิงหาคม เรือนตนเองความคิดและการตัดสินใจมีความสำคัญเป็นช่วงที่อาจมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตส่วนตัว สิบหก สิงหาคม สิบเอ็ด กันยายน เรือนกระดุมพระโฟกัสเรื่องการเงินทรัพย์สินรายได้อาจมีช่องทางใหม่ๆในการทำเงินหรือการจัดการเรื่องเงินให้เข้าที่เข้าทาง ยี่สิบสอง ตุลาคม ยี่สิบแปด ตุลาคม เรือนสหัสการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงพี่น้องหรือคนใกล้ชิดมีความสำคัญอาจมีการทำกิจกรรมร่วมกันหรือได้รับข่าวสารที่สำคัญ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สิบเจ็ด พฤศจิกายน เรือนสหัชชะอาจเกิดความไม่เข้าใจหรือความล่าช้าในการสื่อสารกับเพื่อนฝูงพี่น้องควรทบทวนและแก้ไขปัญหา สิบแปด พฤศจิกายน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เรือนพันธุโฟกัสเรื่องครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยอาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ดาวศุกร์ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สิบ มีนาคม เรือนอริความรักความสุขอาจมีอุปสรรคหรือความขัดแย้งควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพและความสัมพันธ์ สิบเอ็ด มีนาคม ยี่สิบสาม เมษายน เรือนสุภะความรักความสุขเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าหรือการได้รับการสนับสนุนอาจมีความล่าช้า ยี่สิบสี่ เมษายน สิบสี่ พฤษภาคม เรือนกรรมความรักความสุขเกี่ยวข้องกับการงานหรือความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน สิบสอง พฤศจิกายน หกแปด ถึง สอง มีนาคม หกเก้า เรือนพันธุเป็นช่วงยาวนานที่เน้นความรักความสุขความอบอุ่นในครอบครัว ดาวอังคาร ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกสิบแปด เรือนกัมมะอาจมีอุปสรรคหรือความล่าช้าในเรื่องงานควรทบทวนแผนงานและระมัดระวังความขัดแย้ง สิบสี่ มีนาคม เก้า เมษายน เรือนลาภะมีพลังและความกระตือรือร้นในการแสวงหาผลประโยชน์หรือความช่วยเหลือ ดาวพฤหัสบดี สาม ตุลาคม หกสิบเจ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบแปด เรือนสุภะอาจเกิดความล่าช้าในการก้าวหน้าควรทบทวนเป้าหมายและแผนงาน สิบสี่ กุมภาพันธ์ หนึ่ง มีนาคม เรือนกัมมะเน้นเรื่องการงานมีโอกาสในการก้าวหน้าหรือการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน หก พฤษภาคม ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เรือนลาภะเน้นเรื่องผลประโยชน์โชคลาภและการได้รับการสนับสนุน ยี่สิบสี่ ตุลาคม เจ็ด พฤศจิกายน เรือนวินาศควรระมัดระวังเรื่องความลับปัญหาที่ซ่อนเร้นหรือการถูกใส่ร้าย แปด พฤศจิกายน หกสิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคม หกสิบเก้า เรือนอริอาจมีอุปสรรคหรือความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือปัญหาด้านสุขภาพ ดาวเสาร์ สิบแปด มกราคม ยี่สิบเจ็ด เมษายน เรือนอริมีความรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องปัญหาอุปสรรคหรือศัตรูควรใช้ความอดทนในการจัดการ ยี่สิบแปด มิถุนายน สิบสอง กรกฎาคม เรือนสุภะมีความรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องความก้าวหน้าเป้าหมายหรือการได้รับการสนับสนุน สิบสาม กรกฎาคม สิบห้า พฤศจิกายน เรือนกรรมอาจมีปัญหาหรือความล่าช้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานควรทบทวนและแก้ไข สิบหก พฤศจิกายน สามสิบ พฤศจิกายน เรือนลาภะมีความรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องผลประโยชน์โชคลาภหรือการได้รับการช่วยเหลือ ดาวมฤตยู ยี่สิบหก กันยายน หกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบแปด เรือนกรรม การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในเรื่องการงานหรือสถานะทางสังคม ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบเก้า เรือนกัมมะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในเรื่องการงานหรือสถานะทางสังคมต่อเนื่อง สรุปภาพรวมสำหรับคนราศีสิงห์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้สำหรับชาวราศีสิงห์จะเน้นไปที่เรื่องการงาน ผลประโยชน์และโชคลาภ และความสัมพันธ์จะมีโอกาสในการก้าวหน้าและได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาและความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดการวางแผนที่ดีและการใช้ความสามารถอย่างเต็มที่จะเป็นสิ่งสำคัญ คำแนะนำ มุ่งมั่นในการทำงานและใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ มองหาโอกาสในการสร้างรายได้และผลประโยชน์ ระมัดระวังความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและคนใกล้ชิด เตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในเรื่องการงาน หมายเหตุการวิเคราะห์นี้เป็นเพียงแนวโน้มโดยรวมควรอ้างอิงจากพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลและปัจจัยอื่นๆประกอบกัน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ